สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลำเพลิน OFFlClAL ครับ บรรยากาศแรงๆครับแดดลมร่มตกที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับณสถานที่แห่งนี้ครับสวัสดีบ่าวตุ้ยครับ นี่ครับทางนั้นจะเป็นอุ๋งอิ๋งครับมาทักทายอาจารย์นักดนตรี
ใกล้เลยต้นนี้เนาะบีบหัวใจเข้ามาต้นนี้เนาะอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะนะพอ
ครับ มาทักทายอาจารย์นักดนตรี
อีกอาทิตย์เดียวตัวเนาะ
ครับผมอาจารย์นักดนตรีพ่อการชัยครับพี่ภพครับบรรยากาศเริ่มแดดออกแดดออกแล้วครับหายจักหน่อยนี่ก็จะขึ้นมา
ครับ
เด้
ที่ไทยยังกันยากเมื่อวานนี่ไทยสองคลิปแดงเบิด
ติดแดง
เพลงลิขสิทธิ์
โอ
เขาก็บ่ฮู้ว่าเป็นลิขสิทธิ์เนาะบ
้ เพลงไหน
กับมันมีอยู่ครับแหละบัดนี้แล้วก็เฮาก็มันชัดเจนโพดเพราะมันเป็นความลับเนาะของวงหนึ่งเนาะมันก็เลยผมก็เลยลบดีกว่า
ติ อ๋อลบคอยกระติดมือสองเขาลบออกเลยเขาบอกเลย
ครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มันยังเป็นความลับอยู่เนาะของวงหนึ่งวงสองเราโอเค
ใช่ คอยบอกเอาเลย
เขาก็ต้องเอกตามกฎกติกาเพิ่นครับ
แมนคอยหลงกล้วยมาจะได้บุ๋มเศร้านี่
บ่เป็นหยังบ่ได้ทายก็บ่เป็นหยังแต่
<laughs> คอยลบออกเลยเวนวีโอ้โนคูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับลงตัวกลางคุณลงตัวกลางคุณแต่ว่ามีกี่ตัวลูกตัวกลางคุณหมอนลงตัวกลางหมอนมันจืดมั้งตัวนี้วันนี้กลับไหม
อาบน้ำก่อน
โอเคไปอาบน้ำลูกสวัสดีครับ
กำลังสอบเนี่ย
พระเจ้าชอบดนตรีป่ะ
อ๋อ
<laughs> คนอารมณ์ดี
อ๋อ มันเห็นอันนี้
<laughs>
ยอดวันมักอย่างครับว่ามีเสียว่ามีหยัง
ว่า
มีแต่มวนมีแต่นั่นอย่างเดียว
ไอ้บ่แล้วเนาะคนนี่ไหนไปสร้างอารมณ์ให้คนนี่
เฮ้ยคือแท้คือแท้คือแท้นั่น
ฮะ
แท้แท้แท้คือ
เอาไปเตะยังวันนี่ไปเตะยังวันนี่
เลยได้หนึ่ง
เตะยังวันนี่
บ่แม่นอุ๋งอิงอ่านว่า26บางไหนก็อ่านว่า26
0กับ2ตัวเดียวกัน
ใส่พี่นะจักรยานในการรับส่งเอาก่อน
เพิ่นยางมาเพิ่นก็มาลูบทะเบียนรถนี่ครับ อุ๋งอิ๋งยางมาลูบทะเบียนรถนี่ เพิ่นมาลูบลอยลอยอยู่นี่เพิ่นว่า26 0กับ2อย่าว่ามารถอันนี้ถอพี่หมอน
ถอยหลังเด้อ
เอา รถอันนี้ติมา
หมุน
พูดน่ะ มีหอด
มาเดี๋ยวเขาขับเองอันนี้มันเกียร์ถอยหลังนี่ลูก
แม่นครับ
โอ๊ย
<laughs>
เกียร์ถอยหลังเลย
เออถอยออกเลยถอยออกเลย
รถคุณย่าไม่เป็นไรหรอกรถคุณย่า
ถอยออกเลยเออ
เดี๋ยวพาไป
ยาวเลย
อย่าเบรกก็
<laughs>
เบรกอยู่นี่นะ
เพราะว่าเอาช้า
อันนั้นเบรก
เบรกใช่ไหม
เอออันนั้นเบรก
สองข้างก็เบรกเหมือนกัน
ไปเลยนะไปเลย
อ้าวบ้าน
โอ้
อุ้ยว้ายว้ายว้ายเฮ็ดจังซั่นว้ายว้ายว้าย
หอดบ่เด้อมือนี่
ว้ายว้าย
ตามตั้งแต่สนิทอะ
แต่สิเฮ็ดไป บรรยากาศ มาวนมาเวียนอยู่นำทะเบียนรถนี่26พะนะ ปวดสอดพุ่นล่ะครับเอื้อยเพิ่น เออ โอ้ <laughs> โอ้ย บรรยากาศ ครับ ท่านกำลังสนุกสนานกัน บรรยากาศ
เริ่มวิ่นแล้วเริ่มวิ่นแล้ว
กำลังมวน เก็บแล้วบัดเนี่ย เขาเก็บแล้วบัดเนี่ย เอาบ่เก็บมาเสยว่ะ กลับมาเสยอ่ะกำลังมวนกำลังมวน กำลังมวน เปิดไฟมาพร้อมบัดเนี่ยเอ้า คักบ่ นั่น นั่น <coughs> ครับ ครับ
พ่อกระชัย
ไปล่ะ
อ้าว
ครับ
เอากระเป๋ามาได้เดี๋ยวนี้หนูจะมากินน้ำ
บรรยากาศครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่พร ฮะ คุณ
ทะลุพุ่นแล้ว
ขี่รถไฟฟ้าไม่ใช่อยู่หุ่นร่องอยู่หุ่น
ของยา
ไปเรียนรถไฟฟ้าผู้ใดมาขี่
ของอันไม่ใช่
ของยา
คุณเอกที่รีที่รีมาพุ่น
แม่นซื้อแนวของยามาถ่ายคลิปนั่นแน่
พุ่น ของเล่นแม่สุภาพ
วันนวดไปหาเขา ขึ้นได้ไหมเนาะ
เพราะว่าหนามันสิแพ้มันสิแพ้ง่าย ไปอัพสามหรอกมันสิแพ้ง่าย พ่อยังไม่ได้มี พ่อยังไม่ได้มี
เอา
เนาะคือเอาแต่ขึ้นไปพ่อน
มันเอาตกแล้วมันต้องตกอีก
แม่น
นี่ อยู่ขอนแก่นบ่ตกเด้
แม่นบ่
แม่น บัดนี้
พี่ซอดพี่บัดนี้
ไฟดับ ว้าย ไอ้พวกไอ้คน
กำลังมวนอยู่
โอ้ย ไอ้คนว่าไฟดับหนูเลยบ่มาหนูเลยอยู่ถึง
ไฟดับช่วงหนึ่ง
นั่นแหละเราว่าเขาเศร้าชอบอย่างนี้ไฟดับไปเถอะ ไว้ไฟดับก็บ่ไปแล้วอยู่นี่ก่อนกัน
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
แม่มัน
ขอบคุณครับผม
ไว้แม่หมูปิ้ง หา